สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง Monster Hunter The Animation ตำนานสมาคมนักล่า สำหรับท่านที่ต้องการรับชมแบบละเอียดสามารถติดตามได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ เรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้มีความใฝ่ฝันจะเป็นฮันเตอร์ และโชคชะตาที่ต้องไปปะทะกับมังกรโบราณในตำนาน ก่อนเข้าสู่โลกของ Monster Hunter อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดฉากแรกมาจะได้พบกับขบวนกองเรือที่ ห้า กำลังเดินทางข้ามมหาสมุทร ตัดเข้ามาในเรือจะได้พบกับบุคคล สาม คนกำลังคุยกันเกี่ยวกับการออกล่ามังกรโบราณที่หายาก ระหว่างนั้นเองมีผู้ชายคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาว่า ฉันเคยเจอกับมังกรโบราณมาแล้ว เมื่อได้ฟังดังนั้นบุคคลทั้งสามก็รู้สึกสนใจในเรื่องราวนี้ขึ้นมา ผู้ชายคนนี้ได้เล่าเรื่องราวในช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่น เขาบอกว่าตัวเขานั้นชื่อว่าอีเดน ในช่วงเวลาที่เป็นวัยรุ่น อีเดนนั้นชอบคิดว่าตัวเองนั้นเป็นฮีโร่เป็นผู้พิทักษ์ของหมู่บ้าน ทันใดนั้นเองเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าแอดบี้ก็วิ่งมาบอกกับเอเดนว่า ตอนนี้ฟาร์มของชาวบ้านนั้นโดนบุก เอเดนนั้นใส่ชุดเตรียมพร้อม เพื่อจะไปออกล่า monster ที่มาบุกฟาร์ม เมื่อไปถึงเอเดนก็ได้พบกับลุงเจ้าของฟาร์ม ลุงได้บอกว่ารั้วที่เพิ่งสร้างเสร็จก็ได้ถูกทำลายไป จากนั้นเอเดนก็ตามรอยไปเรื่อยๆ จนได้พบกับขนนกชิ้นหนึ่ง พอตามไปได้สักพักก็ได้พบกับทางตันที่เป็นหน้าผา ทันใดนั้นเองเอเดนก็ได้ยินเสียง monster ดังมาจากด้านหลัง เอเดนนั้นได้รีบคว้าลูกธนู และยิงเข้าไปที่ขาของ monster แต่ลูกธนูนั้นไม่สามารถจะทำอันตราย monster ได้ monster ได้พุ่งเข้าใส่เอเดนจนล้มลง ในขณะเดียวกันนั้นเอง ผู้ชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับช่วยเอเดนเอาไว้ เขาบอกว่าเขาชื่อว่าจูเลียน เป็น ex hunter ประจำกิลด์เขามาทำภารกิจที่หมู่บ้านนี้ จากนั้นจูเลียนก็ทำการแบกศพของ monster กลับเข้าไปในหมู่บ้าน และบอกกับเอเดนว่าเราต้องให้เกียรติ monster ทุกครั้ง เพื่อสร้างสมดุลให้กับธรรมชาติ เอเดนรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เจอกับ hunter ตัวจริง และจูเลียนยังบอกด้วยว่ารอยเท้าที่เอเดนตามมานั้นเป็นของปลอม เอเดนนั้นรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก และก็นึกได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของใคร จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางเข้าไปที่หมู่บ้าน ส่วนเอเดนนั้นขอตัวก่อน เดี๋ยวไปจัดการคนที่สร้างรอยเท้าเทียมก่อน เมื่อเอเดนแอบเข้าไปถึง เขาก็เอาค้อนไปไล่ทุบแมวตัวหนึ่ง ซึ่งแมวตัวนี้มีชื่อว่าน็อก น็อกบอกว่าเขาไม่ได้ขโมยอะไรใครมาเลยนะแต่หลักฐานยังคามืออยู่เลยจากนั้นเอเดนก็อาละวาดต่อและบอกว่าแกต้องชดใช้เอเดนได้จับตัวน็อกและหลักฐานในการขโมยกลับมาที่หมู่บ้านเมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านเอเดนก็ได้พบว่าจูเลียนกำลังคุยกับแม่เฒ่าของหมู่บ้านอยู่ จูเลียนได้บอกกับแม่เฒ่าว่าต้องการจะให้ทุกคนอพยพย้ายออกจากหมู่บ้านทันที เพราะว่าหมู่บ้านนี้อยู่ระหว่างทางการอพยพย้ายถิ่นของมังกรโบราณมันจะเผาทำลายจนทั่วในส่วนของชาวบ้านที่ได้ฟังดังนั้นก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องราวสักเท่าไหร่จึงไม่คิดที่จะอพยพไปไหน เมื่อได้ฟังดังนั้นจูเลียนได้บอกว่าเขาจะพาเอเดนไปดูมังกรโบราณเป็นหลักฐานว่ามันใกล้จะมาถึงหมู่บ้านนี้แล้วระหว่างที่เอเดนเดินทางตามจูเลียนไปเพื่อพิสูจน์การมาของมังกรมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาหยุดพักและได้คุยรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกินของฮันเตอร์ และในช่วงกลางคืนจูเลียนได้นำชุดเกราะอ่อนมามอบให้กับเอเดนเพื่อใส่เอาไว้ป้องกันตัว จากนั้นจูเลียนได้พาเอเดนเดินทางไปดูเส้นทางของมังกรซึ่งตอนนี้มีไฟลุกท่วมไม่ว่ามันผ่านที่ไหนมันจะทำลายที่นั่นจนหมดสิ้น จูเลียนได้บอกว่าเจ้าจงกลับไปบอกคนในหมู่บ้านให้รีบอพยพภารกิจของข้าเสร็จสิ้นแล้วข้าจะไปบอกคนที่หมู่บ้านอื่นต่อจากนั้นเอเดนก็ชวนจูเลียนเข้าร่วมสู้กับมังกรโบราณเพื่อที่จะไม่ให้มันไปทำลายหมู่บ้านอื่นด้วยทีแรกนั้นจูเลียนก็ไม่ยอมแต่ว่าเอเดนนั้นได้พูดถึงหลักธรรมชาติที่เขาอ่านมาจากบันทึกจูเลียนถึงได้ยอมตกลงสู้ด้วยจูเลียนนั้นได้ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดซึ่งเป็นพลุสัญญาณเขาได้บอกว่าถ้ามีฮันเตอร์คนไหนอยู่ในระยะใกล้เขาจะมารวมตัวกับเราเราจะสู้เราต้องมีอาวุธและพรรคพวกก่อนจากนั้นจูเลียนได้ดูบันทึกและพบว่ามันลงวันที่ไว้เมื่อสองวันก่อนเขาจึงบอกกับน็อกว่าช่วยพาไปสถานที่ที่เจอบันทึกหน่อยเพื่อจะให้ฮันเตอร์คนนั้นมาร่วมสู้ด้วยเมื่อจูเลียนเดินทางไปสักพักก็ได้เจอกับฮันเตอร์คนหนึ่งซึ่งเธอใส่ชุดคล้ายผีเสื้อเธอกำลังสู้กับ monster ที่มีลักษณะคล้ายกับแมงมุมอยู่เมื่อเอเดนนั้นพุ่งเข้าไปเขาก็ถูกใยแมงมุมรัดตัวจนกลายเป็นรังไหมเมื่อเห็นดังนั้นเจ้าแมวน็อกก็กระโดดเข้าไปช่วยเอเดนและจูเลียนก็กระโดดเข้าไปต่อสู้ monster แมงมุมนั้นแข็งแกร่งมากขนาดจูเลียนที่เข้าไปต่อสู้เขาเป็น S Hunter ยังถูกเล่นงานจนกระเด็นออกมาพอได้จังหวะเจ้าแมวน็อกก็ได้ใช้บูมแมลงเฟี้ยงเข้าใส่ใยแมงมุมที่มัดตัวเอเดนไว้แต่บูมแมลงนั้นตัดใยแมงมุมไม่ขาดแถมยังหมุนกลับเข้ามาหาตัวเขาเองจนกระเด็นล้มลงจากนั้นน็อกก็พยายามอีกครั้งจนสามารถช่วยเอเดนออกจากใยไหมมาได้ ในเวลาเดียวกันนั้นเองฮันเตอร์คนนั้นก็สามารถจัดการกับแมงมุมยักษ์ได้ จากนั้นเธอได้ลงมาคุยด้านล่าง เธอบอกว่าเธอเป็นฮันเตอร์ที่ชื่อว่าเมย์ เธอมาทำภารกิจและมาศึกษาลักษณะของแมงมุม พอพูดยังไม่ทันขาดคำฮันเตอร์หญิงอีกคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น เธอเป็นฮันเตอร์ที่ถนัดการใช้ปืน เธอบอกว่าเธอมีชื่อว่านาเดีย เธอมาทำภารกิจแถวนี้ แต่เธอนั้นเห็นพลุสัญญาณจึงรีบมาที่นี่ก่อน จากนั้นจูเลียนก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่า เขาต้องการรวมทีมฮันเตอร์เพื่อไปเปลี่ยนเส้นทางอพยพของมังกรโบราณจะได้ช่วยหมู่บ้านอื่นๆไว้ด้วย แต่เจ้าแมวน็อกก็ได้พูดสวนมาว่าช่วยผู้ชายคนนี้ก่อนไหม ดูเหมือนเขาอาการไม่ดีแล้วนะ ผู้ชายคนนั้นออกจากรังไหมมา เขาบอกว่าแมงมุมนั้นทำลายขบวนคาราวานของเขาจนหมด ถ้าต้องการช่างตีเหล็กหรือช่างอาวุธ เขาพอรู้จักอยู่นะ มีช่างที่ชื่อว่าลาวี่อยู่แถวๆนี้ จูเลียนได้บอกกับนาเดียว่าเขาต้องการอาวุธขนาดใหญ่ ส่วนนาเดียก็พูดกับจูเลียนว่า รู้นะว่าทำอะไรอยู่ การจัดจัดการกับมังกรโบราณนั้นเป็นเรื่องยากมาก และในฉากต่อไปจะได้พบกับช่างตีดาบที่ชื่อว่าลาวี่ ตอนนี้เขาไม่อยากจะตีดาบให้พวกของเอเดนเลย และเขายังเอ่ยปากไล่พวกเอเดนให้ออกไปจากที่นี่ด้วย ส่วนจูเลียนก็ได้สังเกตเห็นว่าช่างตีดาบคนนี้นั้นเคยเป็นฮันเตอร์มาก่อน เมื่อแผนการสร้างอาวุธและกับดักไม่สำเร็จ พวกเอเดนจึงกลับไปที่หมู่บ้านก่อน ทั้งหมดได้หารือกันว่าจะทำอย่างไงดี และในที่สุดจูเลียนและนาเดียก็ปรึกษากันว่า พวกเราคงต้องไปเอาวัตถุดิบจาก monster เพื่อมาทำอาวุธกัน จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ไปดักจับ monster ตัวหนึ่ง ซึ่ง monster ตัวนี้มีลักษณะคล้ายลิง สามารถปล่อยควันสีเขียวที่ทำให้เป็นอัมพาตได้ ในขณะที่พิษถูกปล่อยออกมา เอเดนซึ่งยืนอยู่ใกล้ที่สุดก็กำลังตะลึง แต่โชคยังดีที่จูเลียนเข้ามาช่วยได้ทัน จูเลียนได้บอกกับเอเดนว่าให้ไปเตรียมกับดัก จากนั้น monster ก็ตกลงไปในหลุมกับดักที่พวกพระเอกของเราได้วางเอาไว้ แต่เนื่องจากเอเดนนั้นประมาทใช้ตะขอในการล็อกหลุมพรางกับดักไว้ไม่แน่น จึงทำให้ monster ตัวนั้นโผล่ออกมาได้อีก จากนั้นจูเลียตได้ตะโกนบอกให้เอเดนถอยออกมาก่อน แต่เอเดนนั้นไม่ยอมฟังยังสู้กับ monster ตัวนั้นอยู่ แต่ในขณะนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น มี monster ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเดวิโจ พุ่งเข้ามาโจมตี monster ที่เป็นลิงทำให้การต่อสู้นั้นแผ่วงกว้างออกไป เมย์เองนั้นได้โดนลูกหลง เธอนั้นได้โดนฟันทำให้เป็นอัมพาตจนไม่สามารถขยับตัวได้ เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เธอก็สามารถได้สติกลับมา เธอนั้นใช้เห็ดพิษทำเป็นอาวุธให้กับนาเดีย ฝั่งนาเดียซึ่งเพิ่งได้รับกระสุนปืนพิเศษจากเมมา เธอได้ใช้กระสุนปืนนี้ยิงใส่เข้าไปที่ monster ที่ชื่อว่าเดวิโจ ซึ่งกระสุนปืนพิเศษนี้ คุณสมบัติของมันก็คือ เมื่อโดนไปแล้วจะทำให้เป็นอัมพาตไม่สามารถขยับตัวได้ จากนั้นจูเลียนก็หาจังหวะที่เข้ามาบวกกับเดวิโจตัวต่อตัว จนทำให้สามารถล้มเดวิโจได้ เมื่อจัดการกับ monster ได้ จูเลียตก็ตรงมาต่อว่าเอเดนว่าเป็นเพราะนาย นายทำให้คนอื่นเกือบเอาชีวิตไม่รอด เพราะนายไม่ฟังคำสั่ง ถ้าฉันบอกให้ถอยนายก็ต้องถอย และในระหว่างเดินทางเอเดนเองก็รู้สึกผิดและสำนึกได้ว่าเป็นเพราะเขา เป็นเพราะเขาต้องการที่จะแสดงฝีมือจึงทำให้พรรคพวกเกือบตาย และผ่านไปไม่นานจูเลียตก็เข้ามาบอกว่า ถ้านายผิดและรู้จักแก้ไข ก็สามารถเป็นฮันเตอร์ที่ดีได้ และในเวลาต่อมาช่างเหล็กที่ชื่อว่าลาวีก็มาร่วมสมทบด้วย เขาได้นำปืนล่ามังกรขนาดใหญ่มาเพื่อติดตั้ง และในช่วงหัวค่ำคนในหมู่บ้านก็ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับ และขอบคุณเหล่าฮันเตอร์ที่เตรียมที่จะจัดการกับมังกรให้ ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังพูดคุยกันอยู่ จูเลียตนั้นเป็นฝ่ายที่รู้สึกได้ว่ามังกรโบราณนั้นเข้ามาเร็วกว่าปกติ จากนั้นเหล่านักล่ามังกรทั้งหมดก็วิ่งไปที่หน้าหมู่บ้าน เพื่อเตรียมจะจัดการกับเจ้ามังกรโบราณตัวนี้ มันโผล่ออกมาพร้อมกับเปลวไฟขนาดใหญ่สำหรับมังกรโบราณตัวนี้มีชื่อว่าลูนัสตานะครับ ขออนุญาตยึดตามภาพยนตร์นะครับ และมังกรโบราณได้ลุกเข้ามาหนักเข้า ในระหว่างนี้พวกพระเอกต้องถอยออกมาตั้งหลักก่อน และเมย์เป็นคนที่เข้าไปบวกกับลูนัสตาเป็นคนแรก ในระหว่างที่เมย์นั้นจู่โจมเข้าไปที่ด้านหน้า ช่างเหล็กลาวี่ก็หาโอกาสจู่โจมจากด้านหลัง ทั้งหมดต้องล้อมเจ้ามังกรตัวนี้ และไล่ต้อนมันไปด้านหน้า เพราะด้านหน้านั้นจะมีกับดักปืนล่ามังกรอยู่ จูเลียนได้หันไปบอกเอเดนว่าถึงคิวของเจ้าแล้ว เอเดนก็เตรียมที่จะไปประจำที่ป้อมปืนยิงมังกร เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อม เจ้ามังกรลูนัสตานั้นกลับพ่นไฟขนาดใหญ่มาที่เอเดนทำให้เครื่องยิงปืนนั้นขัดข้อง ลาวี่ซึ่งอยู่ไกลฝ่าได้ตะโกนบอกเมว่ามันไม่น่าจะใช้ได้แล้ว เพราะว่าไฟเผามันไปจนหมดแล้ว ส่วนเมก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูให้ เมื่อเมเข้าไปถึงป้อมยิงมังกร ก็ได้พบว่าเอเดนยังปลอดภัยอยู่ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ช่วยกันซ่อมปืนยิงมังกรจนสามารถกลับมาใช้ได้อีก ในระหว่างที่รอปืนยิงมังกรสามารถใช้งานได้ ทั้งจูเลียนและลาวี่ก็กระโดดเข้าไปต่อสู้ แต่ลาวี่นั้นเข้าไปบวกแบบตรงๆ ขณะที่ลาวี่กำลังปะทะโดยตรงที่ปากมังกร เขาได้หันมาบอกกับจูเลียตว่าได้โอกาสแล้วยิงเลย จากนั้นมังกรก็ได้พ่นไฟขนาดใหญ่ใส่ลาวี่จนเขาตายไป ทันใดนั้นเองเมย์ได้เห็นดังนั้นก็ตะโกนสุดเสียงว่าไม่ ในขณะที่มังกรจัดการกับช่างตีเหล็กลาวี่ เอเดนก็ทำการยิงปืนล่ามังกรใส่เข้าไปที่มังกรอย่างเต็มแรง จนทำให้มังกรโบราณลูนัสตานั้นร้องลั่น ก่อนที่มันจะนอนลงกับพื้น ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์อยู่ที่ไกลๆต่างก็โห่ร้องด้วยความดีใจ ในขณะที่จูเลียตหันไปมองดาบของลาวี่ เขาเองก็รู้สึกเสียใจที่ต้องเสียลาวี่ไป จากนั้นทั้งหมดก็มานั่งพักอยู่ที่ด้านหน้าของมังกร และคุยกันว่าในที่สุดทีมของพวกเราก็ทำได้ แต่เมื่อพูดกันยังไม่ทันจบ มังกรก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งและส่งเสียงคำรามลั่น ทันใดนั้นเองเอเดนก็ได้พูดขึ้นมาว่าข้ามีแผนแล้ว ต้องให้พลังธรรมชาติจัดการกับธรรมชาติ โดยเขาได้วิ่งไปอีกฟากและบอกว่าช่วยถ่วงเวลาให้ข้าสักสิบนาที นาเดียได้หันไปถามจูเลียตว่านั่นเขาเอากระสุนของข้าไปด้วยใช่ไหม ส่วนจูเลียตก็บอกว่าเขาบอกว่าอย่างนั้นแหละ จากนั้นเอเดนก็วิ่งไปที่ประตูเก็บน้ำของเขื่อน โดยเขามีแผนที่จะระเบิดเขื่อนเพื่อให้น้ำลงมาท่วมหมู่บ้าน เมย์ซึ่งตัวเองก็ใกล้จะหมดแรงแล้ว ได้บอกกับทุกคนในหมู่บ้านว่าให้รีบหนีไปจากที่นี่ก่อน ก่อนที่มังกรจะอาละวาดมากไปฝ่านี้ จากนั้นเมย์ได้สั่งให้แมลงรับใช้ของเธอไปดูด essence ของมังกรโบราณมา essence ในที่นี้น่าจะเป็นพลังของมังกรและมาถ่ายทอดเข้าสู่ตัวเธอ จนสามารถมีพลังทัดเทียมและเข้าต่อสู้กับมังกรได้อีกครั้ง จากนั้นเมย์ก็กระโดดเข้าใส่มังกรลูนัสตาและสามารถสู้กับมังกรลูนัสตาได้ไปสักพัก ในที่สุดเมย์ก็ได้พลาดท่าล้มลง เป็นเวลาเดียวกันกับที่จูเลียตและนาเดียได้มาถึง ทั้งคู่ได้ตะโกนพร้อมกันว่าไม่ จากนั้นมังกรก็กำลังจะหันกลับมาเล่นงานพวกของจูเลียตสำหรับในส่วนตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเมย์นั้นตายจริงหรือเปล่า เพราะว่าในหนังก็ยังไม่มีฉากตายให้เห็นนะครับ จากนั้นมังกรลูนัสตาก็ใช้วิธีโดยการปล่อยสะเก็ดไฟให้ลอยไปทั่วหมู่บ้าน เพื่อที่จะเผาทั้งหมู่บ้านทิ้ง จากนั้นมังกรก็ได้พ่นไฟเผาท่วมไปทั้งหมู่บ้าน แต่พวกจูเลียตและนาเดียก็ยังสามารถหนีได้ทัน แต่มีชาวบ้านจำนวนมากที่หนีไม่ได้ หลังจากจัดการกับหมู่บ้านจนไฟท่วมแล้ว มังกรโบราณก็โผล่ขึ้นมา และเตรียมที่จะพ่นไฟใส่ซ้ำอีกครั้ง เป็นเวลาเดียวกันกับที่เอเดนนั้นใช้ระเบิดระเบิดเขื่อนให้แตกทำให้น้ำเป็นจำนวนมากท่วมลงมาที่หมู่บ้าน น้ำท่วมมาแรงมากจนตัวเขาเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็ได้เจ้าแมวน้อยที่ชื่อว่าน็อกนั้นช่วยเอาไว้ น้ำได้ท่วมลงมาอย่างแรงจนไฟของลูนัสตานั้นได้ดับมอดลงไป จากนั้นสายน้ำก็พุ่งเข้ามาใส่มังกรลูนัสตาจนกระเด็นไป แต่มันก็พยายามที่จะพ่นไฟอีกครั้ง แต่ไม่สามารถจะสู้แรงของกระแสน้ำได้ จนทำให้มันต้องยอมถอยและหนีไป พวกของจูเลียตและเอเดนที่รอดตายมาได้ เขาจึงยอมรับว่านี่เป็นแผนที่ดีมาก และเมื่อการต่อสู้จบลง หมู่บ้านกว่าครึ่งก็หายไปเพราะกระแสน้ำ แต่คนส่วนมากก็รอดตายจากการจู่โจมของมังกรในครั้งนี้ ชาวบ้านนั้นได้สร้างสุสานที่ระลึกสองสุสาน ซึ่งเป็นสุสานของช่างตีเหล็กลาวี และเป็นสุสานของฮันเตอร์เมย์ แอดบี้นั้นได้นำบันทึกของเมย์มามอบให้กับเอเดน และบอกให้เอเดนเก็บเอาไว้ มันจะมีประโยชน์กับเอเดนมาก จากนั้นนาเดียและจูเลียนก็บอกว่าเขากำลังจะกลับแล้ว เขาต้องไปรายงานให้กิลทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ นาเดียได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่าที่นี่มีเธอเป็นผู้พิทักษ์คงหายห่วงแล้วแหละ เมื่อเอเดนมองไปที่หมู่บ้าน เขาก็ได้ตัดสินใจวิ่งตามพวกจูเลียตไป และบอกว่าเขาจะไปเป็นฮันเตอร์ด้วย เมื่อจูเลียตได้เห็นดังนั้นเขาก็หันหน้าแล้วเดินจากไป นาเดียก็พูดขึ้นมาว่า แบบนั้นแหละจูเลียตเขายอมรับในตัวนายแล้ว ป่านนี้คงพูดในใจว่านายเยี่ยมมากเลยไอ้หนู และหนังก็กลับสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน ซึ่งเอเดนนั้นเล่าเรื่องของเขาจบ เด็กๆที่อยู่ตรงนั้นก็ชอบมาก แต่มีคนหนึ่งสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงเหรอ จากนั้นเอเดนก็ได้โชว์สมุดของเมย์ให้คนพวกนั้นดู และบอกว่านี่เป็นบันทึกสุดท้ายของเมย์ ในบันทึกได้บอกว่าเขาไม่เคยกลัวตายและหัวใจเขาจะเปลี่ยนไปด้วยความหวัง และนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เอเดนกลายเป็นฮันเตอร์จนถึงทุกวันนี้ และแล้วสปอยหนัง Monster Hunter The Animation ตอนตำนานสมาคมนักล่าก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะชมตัวเต็ม สามารถติดตามตัวเต็มแบบละเอียดได้ในแอปพลิเคชัน Netflix ครับ ท่านใดที่ชอบแบบสปอย อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ